สวัสดีครับมารีวิวเส้น อำเภอปักธงชัยมาอำเภอเมืองนครราชสีมา ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้น304เกือบจะสิ้นสุด304นะครับ ตอนนี้เพิ่งเสร็จแต่พอ ถ้าจะไป หน้าไปสวนสัตว์แล้วก็ไปอำเภอเมืองนครราชสีมาครับกำลังผมคืออำเภอปักธงชัยอีก20กว่าโลนะครับซ้ายมือนี่เป็นเส้น290นะครับแต่ซ้ายเส้นพาดผ่านเนี่ยไปทางนี้เส้น290รอบวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาไปออก อำเภอสีคิ้ว ไปตัดเข้าตรงไหนเข้าถนนมิตรภาพ นะครับแล้วก็วิ่งไปปากช่องนะครับซ้ายมือนะครับ เพิ่งเสร็จนะครับเนี่ยเพิ่งเสร็จ วันนี้วันที่4 มกราคม 67ขวามือ อ้อมไปขวามือไป อำเภอโชคชัยอ้อมไปออกมิตรภาพอีกเส้นหนึ่งคือทางตรงไปไปออกอำเภอโนนสูงมิตรภาพฝั่งอำเภอพิมายอำเภอโนนสูงแล้วออกตลาดแค เข้าเมืองพลเข้าขอนแก่นนะครับ ทางขวามือก็จะมีทางตัดก่อนจะถึงอำเภอโนนสูงก็ซ้ายมือเข้าอำเภอเมืองอีกเส้นหนึ่ง ก็เรียกเส้นนี้ก็เส้น นครราชสีมาโชคชัยนะครับขวามือก็จะไปโชคชัยนะครับ ข้างหน้า ตอนนี้ถนนก็ดีนะครับโอ้สวยเนี่ย นี่อ้อมนี้ก็จะไปทางขวามือไปเส้น โชคชัย เส้นอำเภอโนนสูงโชคชัยอำเภอเมืองซึ่งแยกมันมี3แยกตรงนั้นครับ ประมาณนี้นะครับข้างล่างอ่ะอีกประมาณ 2-3 โลก็จะเป็น สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ ด้านหน้าซ้ายมือก็เป็นทางเข้ามหาลัย สุรนารีนะครับ เทคโนสุรนารีครับประตู2ประตู1ไปอีกหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับเนี่ยโอ้ตอนนี้เสร็จแล้วก็ ดูดีนะครับดูดี เนี่ยก็ร่องรอยยังทำไม่ยังละเกะละกะยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่ายังมีร่องรอยดินที่ก็ยัง ในขวามือเนี่ยยังเพิ่ง ร่องรอยหินปูนยังอยู่นะครับ โอเคครับตอนนี้วิ่งได้ตลอดชุยเลยนะครับตลอดดีมากครับไม่ต้องกังวลนะครับ โอ้ซ้ายมือโรงเรียนชัยมงคล สืบศิลป์วิทยาครับ ครับโอ้นี่สวยสวยสวย รีวิวเส้นทาง นี่ครับเพราะฉะนั้นสรุปว่า จากสวนสัตว์นครราชสีมา คือถ้าไปอีกสักหน่อยเนี่ยจะเป็นเซฟวันตรงนั้นตรงเซฟวันตรงแยกปักธงชัยตรงนู้นแยกปักธงชัยแต่เป็นตัว ซ้ายมือไปกรุงเทพขวามือเข้าตัวเมืองนะครับข้างหน้าอีกประมาณ10 กว่าโล15 โลหรือไงประมาณเนี่ยนะครับเริ่มต้นของสายเส้น304ทางตรงไปนี้ก็ไปขอนแก่นนะครับบายพาสของโคราชนะครับแต่ข้างล่างก็ไปโชคชัยข้อหมายจะบอกว่าตอนนี้ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับขวามือก็เป็นอีกไฟแดงนั่นก็คือสวนสัตว์นครราชสีมานะครับ ครับครับคนพูดอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> ก็รอประมาณนี้ครับขอบคุณครับวันนี้วันที่ 4 มกราคม 2568 นะครับ ตอนนี้เข้าเขตอำเภอเมืองเลยครับ โอเคครับอำเภอเมืองสวนสัตว์ตำบลชัยมงคล นะครับตำบลชัยมงคลข้างหน้าก็เป็นตำบล สุรนารีอะไรประมาณเรื่อยๆนะครับนี่ประตูจังหวัดในสวนสัตว์อยู่ข้างหน้าครับช่วงนี้มีตั้งใจครับสวัสดีครับ